思念送到你身边吗？
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ก็เดี๋ยวในวันนี้ผมก็เองก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่เนาะก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับน้องเสี่ยวอูของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันทีละกิจกรรมเลยก็แล้วกันเนาะเริ่มจากกิจกรรมนี้ก่อนเลยนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบว่า แจกหินแล้วก็แจกวงแหวนพิเศษเนาะสาย support นะใช่ไหม จะเป็นวงแหวนสาย support เนาะจะเป็นนกกระเรียงกับ หิมะเนาะหิมะอันนี้อาจจะเป็นสายค้อนกับสายปีกหิมะหรือเปล่านะน่าจะใช่มั้งน่าจะเป็นหิมะแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เลย ก็จะเป็นที่สุ่มนะเนาะในการสุ่มนี้ก็จะไม่มี step up หรือว่าอะไรเนาะ ก็ ของรางวัลที่ดีที่สุดจะเป็นเกาะอันนี้นะนี่จะเป็นเกาะสีรุ้งเนาะก็ถ้าเกิดว่าสุ่มได้มาเราก็สามารถเลือกรับได้ว่าเราอยากจะได้ของ ไอ สายไหนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นโจมตีหนักว่องไวควบคุมแล้วก็เป็น support นะแล้วก็มีกระดูกปีกนะ นี่เลย กระดูกปีกนี่ก็มีทั้งส่วนหัว อ๋อไม่ใช่กระดูกปีกแต่ผมเห็นสัญลักษณ์มันเป็นรูปปีก ต้องขออภัยด้วยเนาะอันนี้จะเป็นกระดูกหัวกับกระดูกลำตัว แต่ปกติมันจะต้องเป็นรูปหัวนะอันนี้มันเป็นดันเป็นรูปปีกซะงั้นนะ ก็จะได้ของ6ดาวเลยเนาะ แล้วก็เป็นกระดูกพิเศษนะนี่ก็จะเป็นกระดูกขาของปิปิตงมีกระดูกขาของน้องมังกรขาวแล้วก็เป็น กระดูกแขนของปุกกระบี่ แล้วก็เป็น แหวนพิเศษเนาะ เอ้ยสุ่มแล้วได้16วงเลยเหรอเฮ้ยแม่งคุ้มว่ะ แล้วก็เป็นอันนี้รู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับที่อัพกระดูกมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นที่อัพกระดูกไอ้พิเศษอะ แล้วก็เป็นที่อัพไอ้ artifact เนาะ ส่วนกิจกรรมต่อมานี่เลยนี่จะเป็นกิจกรรมแจกน้องเสี่ยวโอนะทุกคน ก็กิจกรรมก็มีระยะเวลาทั้งหมด7วันเนาะแต่กว่าผมจะได้อัดคลิปวิดีโอนี้ก็จะเหลือเวลาเพียงแค่1วันแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราเริ่มจากดูของรางวัลต่างๆกันเลย เริ่มจากอันแรกเลยนะอันแรกก็เราก็จะได้เป็นไอ ช่อดอกไม้นะที่เราจะได้เอาไปทำการสุ่มในตู้ตะกี้นี้เนาะแล้วก็ได้เป็นกรอบของน้องเสี่ยวอู่มาด้วยเฮ้ยแม่งสวยจัดเลยว่ะกรอบนี้ แล้วก็ 480 แต้มก็จะได้เป็นที่สุ่มเหมือนเดิมเนาะ 720 แต้มก็ได้เป็นที่สุ่ม แล้วก็เป็นตัวสุ่ม 1,000 แต้มก็จะได้เป็นที่สุ่มกะ ไอที่อัพวงแหวนเนาะแล้วในนี้สามารถเลือกอัพได้ว่าเราจะเอาอะไร ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือว่ากระเป๋าหรือว่าจะเป็นหินก็ได้เนาะ 1,300 ก็จะได้เป็นที่สุ่มเหมือนเดิม แล้วก็พร้อมกับกระดูกฟิวชั่นเอ้ยไม่ใช่กระดูกฟิวชั่น กระดูก ส่วนอก ของหกปีกหรือไม่ก็เสือนะเลือกรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลย แล้วก็ 1,600 นะก็จะได้เป็นที่อัพขั้นของไออุปกรณ์พิเศษตะกี้นี้เนาะก็สามารถเลือกรับได้นะมีทั้งหมด 3 สาย แล้วก็ 2,500 ก็จะได้เป็น อันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นกระดูกพิเศษเนาะกระดูกพิเศษในส่วนตรงนี้ก็แน่นอนว่าสามารถเลือกรับได้ทุกสายเลย แล้วก็เป็นกระดูกอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่าใส่ใกล้ๆกัน แล้วก็ 3,400 แต้มก็จะได้เป็นเทียบขึ้นของสีแดงนะ ส่วน 4,300 แต้ม 4,300 แต้มก็จะได้เป็นกระดูกส่วนอกนี่จะเป็นกระดูกฟิวชั่นแล้วเนาะก็จะเป็นของอกของทางห้าวกับแขนของน้อง หลงหลง ขออนุญาตทำผมขออนุญาตรับ quest ไปเลยนะ ไม่รู้ว่าผมจะถึงเลเวลไหนนะ พอดีที่แบบว่า ช่วงนี้ก็ไม่ก็ จะว่าไงไม่ได้โฟกัสกับภารกิจมากสักเท่าไหร่อะนะทำเท่าที่มีอะนะ แล้วแน่นอนนะว่าเสียวอู่มันมี skin ใหม่มาด้วยเนาะผมลืมบอกไปเลย อ่ะตอนนี้ผม ก็เองก็ทำอันนี้มาได้เป็นที่เรียบร้อยละอ่ะ ได้มาทั้งหมด3กล่องแล้วเนาะ มันน่าจะได้ไม่ถึงอันนี้หรือเปล่าน่าจะได้ไม่ถึงไอ้กล่องสุดท้ายหรอกกล่องสุดท้ายมันจะมีเติมเงินอะไรพวกนี้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวเราไปใช้กรอบกันเลย มาไหนดูหน่อยซิว่ากรอบของน้องเสี่ยวอูจะเป็นยังไงจะสวยหรือเปล่านะ นี่เลย โหสวยอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป เฮ้ยทำไปเล่นไปสวยอยู่สวยอยู่ แล้วมันต้องใส่ให้เข้ากับธีมน้องด้วยไง ไหนเสี่ยวอูเรามาใส่ของเสี่ยวอูซิเสี่ยวอูเรา อันนี้เข้าไหมอันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เหมือนเราจะไม่มีเหรอ เฮ้ยเราต้องมีสิเรามีเสี่ยวอูร่างธรรมดาอยู่นี่นะ อ๋อนี่ ใส่ประมาณนี้ก็ถือว่าดูดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้เพิ่มขึ้นเข้ามาด้วยนะจะเป็นกิจกรรมสุ่ม นี่ จะเป็นกิจกรรมสุ่มกระดูกส่วนหัวของเสียวอู่อาชูล่าเนาะนี่แล้วก็มีทั้งส่วนหัวของกระดูกอาชูล่าด้วยเลยที่เป็นฟิวชั่น ก็ไม่ได้มีแค่หัวธรรมดามาเนาะก็มีฟิวชั่นมาให้ด้วยอ่ะผมเองก็สุ่มๆทยอยสุ่มไป60กว่าครั้งแล้วล่ะแต่มันยังไม่ออกหรอกผมมั่นใจเกือบ 100% เลยว่ามันไม่ออกหรอกเพราะว่ามันจะไปออกตอนที่199นู่น เราสุ่มเล่นๆไปอ่ะเผื่อออกเผื่อออก อ่ะก็ตามคาดนะที่แบบว่าไม่ออกอะเนาะแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นี้นะว่า เสียวอู่มี skin เข้ามาใหม่เนาะ
我将踏过这Douluo Dalu，
จะเป็น skin ของ
所有邪物。
เสียวอู่ในร่างเทพซิวหลัวนะทุกคน ก็เดี๋ยวเป็น skin ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะ นี่ไม่จริงๆอ่ะ skin เนี้ยผมแอบชอบอยู่นะคือเป็น skin ที่แบบว่าถือปืนอ่ะคือน่าจะมีอะไรว้าวแน่ๆเลย แล้วก็นี่เลยจะเป็น skin ใหม่ของเสี่ยวอู่ที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะผมคิดว่า skin นี้อาจจะเป็น skin ที่เป็นเทพแล้วหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ถือดาบด้วยเนาะ จะเป็นชุดแบบกระต่ายอรชรเลย ที่แบบว่าเวลาเป็นเทพกระต่ายแล้วอะ อันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะทุกคนแต่ที่แน่ๆนะมันเหมือนมากเลยนะ คือเป็นชุดสีชมพู
风会把我的思念送到你身边吗？
มีการปล่อยไปด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูรูป art กันเลยดีไหม
风会把我的思念。
รูป art ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นเสี่ยวอู่ที่แบบว่ากำลังนั่งชิงช้าเนาะถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูวิดีโอของ ฉากเปิดตัวของเทพกระต่ายอรชรนะก็จะรู้เลยว่าเสี่ยวอู่ของเราก็นั่งอยู่บนชิงช้าเหมือนกันหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ต้องย้ำอีกครั้งด้วยนะว่าหรือเปล่า อ่ะส่วน skin นี้ได้มาจากไหนเหรอเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสักหน่อยเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับ skin ในส่วนตรงนี้นะว่า
想探寻他。
มันสามารถรับได้ในจากตรงไหนได้บ้างเนาะ ที่แน่ๆก็ไม่น่าจะได้จากตรงนี้ละ ตรงนี้ไม่น่ามีละ หรือว่ามันจะได้จากไอ้ตรงนี้กันนะ นี่เลย อ๋ออันนี้จะไม่ใช่เนาะ ส่วนในส่วนตัวนี้ก็ไม่มีนะจะมีแค่กระดูกส่วนหัว หรือไม่ก็อาจจะเป็น เติมเงินหรือเปล่าเติมเงินก็ไม่มีไม่ชัวร์นะ แล้วก็ไอ้กิจกรรมนี้ไอ้รอบก่อนที่ผมรีวิวไปเนาะที่เป็นกิจกรรมที่แบบว่าใส่วงแหวนเพิ่มได้นะ อ่ะมันรีใหม่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งก็รับไปเลย ผมเองก็รับมา เหมือนกันละอ่ะอันดับแน่นอนว่ามันก็ไม่ติดนะเนาะติดที่800 คนอื่นเขาไป800กว่าแต้มแล้วผมเองยัง200อยู่เลย ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ รีวิว skin ใหม่ของน้องเสี่ยวอู่ด้วยเนาะก็ เนื่องจากยังไม่รู้วิธีรับนะไม่รู้ว่ามันสามารถรับจากตรงไหนได้บ้างเพราะในนี้ยังไม่มีเลยนี่ ไม่มีที่แบบว่าเป็นขึ้นสกรีนเลยเนาะที่ส่วนมากจะเป็น กระดูก วิญญาณซะมากกว่าแล้วก็เป็นกระดูกเฉพาะของตัวละครนั้นๆนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในรายการวันที่7ด้วยเนาะ ก็ในส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะว่า skin จะมาให้เราได้จับจองยังไงแต่ผมเห็นคนอื่นเขามีกันแล้วแหละ ผมจำได้ว่าผมเหมือนผมจะเห็นคนอื่นเขามีกันอยู่นะหรือว่ากิจกรรมมันออกไปแล้วไม่รู้นะผมเองก็แบบว่า อันนี้ไม่ทันนะถ่ายไม่ทันนะช่วงนั้น อันนี้ยังไม่เห็นอันนี้ยังเป็นชุดว่ายน้ำอยู่นี่นะ หรือว่ามันจะไม่มีแล้วนะเดี๋ยว ลองไป search ตรง SP ดูสักหน่อยดีกว่า เพื่อจะเจอเนาะ หลงหางห้าว อันนี้เลย ก็จะเป็นเสียวอู่ละเสียวอู่อาชูล่ามีไหม เหมือนจะไม่มีนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้ร่าง5ดาวกันซะส่วนใหญ่ ร่างนี้ แต่ในส่วนร่างอันนั้นเหมือนจะยังไม่มีแสดงว่าอาจจะมีมาเร็วๆนี้หรือเปล่า ไม่แน่นะอาจจะมีมาเร็วๆนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวก็ ผมก็เองก็อาจจะมาทำคลิปบอกแจ้งให้ทราบอีกทีนึงเนาะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ